โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเจแจ็คและเราอยู่กันในเกม BlackClover m Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผมอัปเดตทั้งทีมีอะไรใหม่ในซีซั่น 16 เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เริ่มต้นกันที่นี่เลยครับผมลักโวเทียร่างรองเท้าบูทเทพอัศนีปฐพีถล่มขย่มพสุธาอ่านจันทาดาราระเบิดนะครับผม ชื่อเขายาวหน่อยนะ ร่างนี้ชื่อค่อนข้างยาวเลย เป็นตัว debuffer สีฟ้าเน้นไปทางการติดอัศนีพิฆาตแล้วก็ ล้างออกลด SP นะครับผมถ้าอัศนีพิฆาตครบ8 stack เนี่ยมันจะทำให้ติดลด SP 8 หน่วยเลยก็คือไม่มี SP ใช้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง skill กันเลยสำหรับลักโวเทียร่างนี้ เปิดมากันที่ skill 1นะครับผม skill 1เนี่ยเป็นการที่ลักเนี่ยจะออกไปเตะ2จังหวะอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายแล้วก็ให้ผลอัศนีพิฆาตใส่ศัตรูเป็นเวลา2 turn นะเดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะติดกี่ stack นะ แล้วประเด็นคือติด2 stack หรือเปล่าอ๋อ2 turn นะเป็น2 turn ถ้าเตะซ้ำมันจะขึ้นไง ติด1 stack นะสำหรับอัศนีพิฆาตเลข2คือเลข turn นะ แต่ถ้า stack เนี่ยมันจะเป็นรูปสายฟ้าซ้ำกัน2อัน นี่เลยเห็นไหม เมื่อเราตีอัศนีพิฆาตติดทั้งหมด3 stack เนี่ย มันจะให้ผลกระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดนะ เขาจะให้ผลเป็น debuff SP ลด8หน่วยเลย แต่ว่าจะไม่ติดซ้ำซ้อนนะครับผม ถ้าติดอัศนีพิฆาตซ้ำในระหว่างที่กระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดเนี่ยยังติดอยู่นะจะไม่ติดซ้ำซ้อนคือมันจะไม่ติดซ้ำซ้อนนะเข้าใจง่าย ส่วน skill 2เนี่ยเขาจะให้ผลเพิ่มความคล่องตัวนะโดยลักจะโจมตีด้วยลูกบอลแสงสร้างความเสียหายนะครับผมเป็นเป้าเดี่ยวอีกแล้ว skill 2ก็เป็นเป้าเดี่ยว โจมตีด้วยลูกบอลนะ ติดไปอีก1 stack นะสำหรับลูกบอลของลัก เป็นการปล่อยลูกบอลออกไป ถ้าฝั่งตรงข้ามติดอะไรวะ ติดอัศนีพิฆาตอยู่เนี่ยจะให้ผลเพิ่มความคล่องตัวเนี่ยอีก 30% เลย มาดูกันที่ ulti ครับผม ulti เนี่ยจะให้ผลล้างอัศนีพิฆาตออกนะไม่รู้ล้างออกทำไม ล้างอัศนีพิฆาตออก ก็คือหากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากอัศนีพิฆาตอยู่2ชั้นหรือมากกว่าให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 50% ใส่ศัตรูดังกล่าวและเอฟเฟกต์ที่2เนี่ย ก็คือหากศัตรูได้รับผลของความเสียหายต่อเนื่องจากอัศนีพิฆาตอยู่อย่างน้อย3ชั้นให้ผลล้างอัศนีพิฆาตออกทุกชั้นกับศัตรูดังกล่าว แล้วสร้างความเสียหายต่อเนื่องจากอัศนีพิฆาต2ชั้นใส่ศัตรูเป็นเวลา2 turn เดี๋ยวผมลองใส่ตัวที่มันติดอัศนีพิฆาตอยู่3ชั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะล้างออกแบบไหน อันนี้ก็จะเป็น Effect Animation Skill ของเขานะครับผม เอ๋ ก็คือล้างออกหมดเลย ล้างอัศนีพิฆาตออก ไอ้ที่มันติดอยู่3อันอะ ล้างออก แล้วก็ติดใหม่อีก2อัน แต่ว่า เดี๋ยวขอดู skill ulti ก่อน แต่ว่าจะให้ผลลดความคล่องตัวกับศัตรู 50% อ๋อ มันก็จะไป combo กับ skill 2ที่ว่าเพิ่มความคล่องตัวตัวเองขึ้นมา 30% ลดเขา 50 เพิ่มตัวเอง 30 เราก็จะรัด turn ขึ้นมานะ เอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ยมันจะเป็นการที่ SP บวกบวก3มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดผมไปแอบอ่านมาละ เดี๋ยวลองถีบซ้ำไปที่เดิมก่อน อ๋อ แต่ถ้า2 stack เนี่ย จะไม่ล้างออกนะ จะเตะเพิ่มไปเลย แล้วก็ให้ผลกระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดเนาะ เดี๋ยวลองตัวที่ไม่ติดนะ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ไปคร่าวๆเลยแล้วกัน ตึ๊บตึ๊บอ๋อ ผมเข้าใจ combo เขาละ ผมเข้าใจ combo เขาละ คือมันจะทำให้สามารถใช้ไอกระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดได้เรื่อยๆเว้ย เนี่ย ดูนะ ก็คือมันติดอยู่ใช่ไหม พอรอบนี้ลักล้างออก ลักล้างออกใช่ไหม ปุ๊บ กระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดมันจะหายไป แล้วพอเราวนมา เราวน turn มาอีกรอบหนึ่ง เราใช้ซ้ำ stack ทั้งหมดมันจะเป็นทั้งหมด3 stack แล้วกระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดเนี่ย มันจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง คือการ combo มันใช้อย่างนี้เว้ย นี่ เห็นไหม แปะไปแบบนี้ ปุ๊บใช่ไหม เราซ้ำ ulti ไปเลย มันจะครบ3 stack พอดี พอครบ3 stack เนี่ย SP ฝั่งตรงข้ามมันก็จะลดแหละ SP ฝั่งตรงข้ามมันก็จะลดใช่ไหม สมมุติปุ๊บ เราใช้ skill 2หรือ skill 1ซ้ำไป มันก็จะล้นแล้วใช่ไหม แล้วผลของอะไรต่างๆที่เพิ่ม SP ของลักเนี่ย เราก็จะเตะ ulti ซ้ำได้อีกทีหนึ่ง มันก็จะติดอยู่2 stack แล้วไออัศนีพิฆาตไอ้นั่นมันก็หายไป กระแสไฟฟ้าทะลุพิกัดอะ สมมุติเราโจมตีธรรมดาไป มันก็จะกลับมาติดใหม่ มันเป็น combo อย่างนี้นะทุกคน ผมเข้าใจ combo เขาแล้ว คือมันเป็น combo ลด SP นะ เป็น combo ลด SP ว่าง่ายๆเลย โอเค พอเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราย้อนไปดูการ์ดของลักกันหน่อย หน้า skill ของลัก นี่เลย ดูกันที่ 5 ดาวเลยกันไม่ต้องไปดูกันที่0ดาวหรอก ก็คือเอฟเฟกที่เพิ่มมาของ skill 2เนี่ย จะเพิ่มความสามารถคือหากศัตรูได้รับผลของความเสียหายต่อเนื่องจากอัศนีพิฆาตอยู่เนี่ย จะให้ผล debuff ลดความเร็วเลเวล3เป็นเวลา2 turn จริงด้วย คือถ้าไม่มีการลดความคล่องตัว 30% แต่ถ้ามีการเพิ่มลดความเร็วเลเวล3อีกเป็นเวลา2 turn นะ แล้วถ้าอัพเต็ม 5 ดาวเนี่ย ความสามารถพิเศษของการ์ดเมื่อใส่ให้ลักเนี่ย เมื่อโจมตีไปเนี่ย หากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากอัศนีพิฆาตอยู่เนี่ย มีโอกาส 100% เลย ที่จะให้ผล buff SP บวก3กับตัวเองนะ buff SP บวก3กับตัวเองคือ ถ้าไปเจอสีแดงที่ชนะธาตุเนี่ยก็คือ โจมตีไปบวก1ใช่ไหมโจมตีไปบวก1บวกอันนี้อีก3ก็คือใน turn นั้นลักมี SP บวก4แล้วอะ เข้า turn ใหม่เป็นบวก5แค่นั้นเลยชิวๆเลยเข้าเริ่ม turn ใหม่บวก5อย่างเงี้ย คือสามารถใช้ ulti ได้ turn เว้น turn เลยก็ว่าได้นะครับผม ผมลืมให้ดู stat นะเดี๋ยวย้อนกลับไปดู stat ของ ลักกันนิดนึงเนาะ ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่เล่นทีมฟ้าอยู่แล้ว ไม่ได้เอาลักเป็นตัวหลักนะ อาจจะเป็นทีมฟ้าไลอาแล้วก็ไอตัวใหม่เกลเดอร์ ใช่ป่าวะ ไอ้นั่นแหละไอหัวหน้าหน่วยวานคนใหม่อะ ไอตาลุงนั่นอะ เอามาเล่น combo กันนะเป็น combo ลด SP อย่างเงี้ย น่าสนนะครับผม เดี๋ยวไปดู stat กันที่ เลเวล125เลยแล้วกัน ไม่พูดมากแล้วก็ เลเวล125ที่5ดาว จะเน้นไปที่ MATK เป็นหลักนะแต่ว่าลักเนี่ยเขาจะ เสถียรตั้งแต่ไหนแต่ไรละตั้งแต่ร่างแรกๆเลยคือ ATK กับ MATK เนี่ยเขาจะไม่ห่างกันมากนะ แล้ว def เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะเลย เป็นตัว debuffer ที่ def อยู่ที่ 5,600 เลยนะครับผม แต่ HP ค่อนข้างน้อยเนาะอยู่ที่แค่ 94,000 เลเวล125 แล้วด้วย ACC อยู่ที่ 207 เลยนะเป็นตัวที่ให้ ACC มาเยอะนะให้มา 207 เลยปกติจะอยู่ที่100กว่าอยู่ที่100กว่านะ speed 118 นะ speed 118 เลย ให้มาเยอะเหมือนกันสำหรับ speed ของลัก debuffer น่าจะยังไม่มีตัวไหน speed เยอะเท่านี้ปะเดี๋ยวผมไปเทียบกับวาเนตมืดก่อน
黒の暴牛の絆は
ขออนุญาตเทียบกับวาเนตมืดนะ
絶対に断ち切らせない。
โอ้โห เท่ากับวาเนตมืดเลยครับผม 118 เท่ากับวาเนตมืดเลย วาเนตมืดเนี่ยมัน speed เยอะที่สุดแล้ว โอ้โห stat ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ แต่ว่า HP ของวาเนตมืดเนี่ยเยอะกว่า แต่ว่า def เนี่ยลักได้มาเยอะกว่านะครับผม ต่อกันที่กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาพร้อมลักนะครับ เป็นกิจกรรมบททดสอบของสายฟ้าแลบและสายฟ้าร้องนะครับ มี event pass นะ มี event pass ให้เราซื้อในราคา 2,000 เพชร เป็น 2,000 เพชรที่ไม่ต้องเติมนะ เป็น 2,000 เพชรที่ไม่ต้องเติม เมื่อเราซื้อเนี่ย เราจะได้ตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์มา 5 ตั๋วก่อนเลย อันดับแรก แล้วเราก็จะได้ไอของที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย เป็นพวก หินปลุกเสกนะ หินปลุกเสกแบบสุ่มเนี่ย ผมนับก่อน อันนี้ก็ 10 กล่องละ ได้มา 10 กล่องแล้ว อันนี้น่าจะเป็น จริงด้วย น่าจะเป็นประดับ 15 กล่องแล้วนะครับผม ได้มาทั้งหมด 15 กล่องนะ สำหรับ กล่องหินปลุกเสกของอุปกรณ์ แล้วก็จะมีกล่องหินปลุกเสกแบบเลือกของประดับอีก 5 กล่อง แต่ว่าจะไม่มี เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ จะมีแค่ค่าธรรมดาที่เป็นค่า crit rate อะไรพวกเนี้ย damage rate เนี่ย เป็นของพวกนี้นะครับผม ไม่มีที่เป็นเพิ่ม M ATK เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์ หรือ Def เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ยังไงผมมองว่าก็คุ้มสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่เนี่ยควรซื้อไว้เพราะว่า ในช่วงแรกๆสำหรับมือใหม่เพชรค่อนข้างหาง่ายมาก คือเล่นแค่เนื้อเรื่องก็ได้มาแล้ว 1,200 ตั๋วสายสัมพันธ์5ตั๋วก็600แล้ว คือเราเหมือนซื้อของทั้งหมดพวกเนี้ยไอ้ข้างล่างพวกเนี้ย ในราคา 1,400 เพชรที่ไม่ต้องเติมนะ ดูกันต่อที่ภารกิจกิจกรรมนะครับผม ภารกิจกิจกรรมเมื่อเราเล่นครบ 60 ครั้งหรือ 60 ภารกิจสำเร็จ 60 ภารกิจเนี่ย เราจะได้ตั๋วอัญเชิญเพิ่มมาอีก 10 ใบนะ ดูต่อที่ศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรมครับ เราจะมีตั๋วจำกัดต่อบัญชีเนี่ย แลกได้ครั้งละ10 ใบ แลก 2 ครั้งก็จะเป็น 20 ใบเนาะ รวมกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะแจกทั้งหมด 30 ใบแล้ว แล้วจะมีหีบเลือก อุปกรณ์สำหรับยกระดับจอมเวทอีก อัปเดตอาทิตย์ละ 5 อัน แต่ว่าซื้อจำกัดต่อบัญชีเนี่ยได้ 15 อันนะ แต่ว่าไอ้จำกัดต่อสัปดาห์เนี่ยมันจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆ 5 อันต่อสัปดาห์ก็คือ มันจะอยู่ทั้งหมด 4 สัปดาห์ มันจะอยู่ประมาณ 4 สัปดาห์ก็คือ เราจะได้ 5 4 20 ประมาณ 45 ไอ้ 35 อัน เราก็จะได้มาทั้งหมด 35 อัน แล้วก็จะมีจำกัดต่อสัปดาห์เนี่ยสำหรับการซื้ออยู่เนี่ยประมาณ1ล้าน 1ล้าน 1ล้านยู แล้วที่สำคัญเลยอันเนี้ยผมแนะนำให้ซื้อไว้ทุกวันนะ คือเราสามารถเลือกอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นต่อวันเนี่ยก็คือเยอะมากๆแล้ว ซื้อเก็บไว้ทุกวัน ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ทุกวัน แล้วก็จะมีหีบเลือกเครื่องประดับ LR แต่ว่า แน่นอนครับ ไม่มีแบบสีรุ้งนะ มีแค่แบบธรรมดา พอมาอันที่2คือแลกรองเท้าบูทอัศนีก็จะมีจำกัดต่อสัปดาห์เป็น หินสุ่ม หินปลุกเสกนะ แล้วก็จะมีน้ำยา EXP สำหรับจอมเวทในระดับ LR เลยคูณ 40 ขวด อันนี้สามารถซื้อได้ต่อวัน ดูกันต่อที่สนับมืออัศนี อันนี้จำกัดต่อสัปดาห์คือหินเปลี่ยนค่าสถานะอุปกรณ์ แล้วก็จะมีตั๋วข้าม ตั๋วข้ามนี่ก็ซื้อไว้เยอะๆเลย แล้วก็จะมีชิ้นส่วนจอมเวทรวมเนี่ย อันนี้เอาไว้ อัพตัวขึ้น LR เนาะ เอาไว้อัพตัวขึ้น LR ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มือใหม่เนี่ยหายากมาก ตอนเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยหายากมากเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ก็ มีเท่านี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่การท้าทายจำกัด ท้าทายจำกัดเนี่ยก็จะมีหอคอยผู้กล้า เพื่อให้เราเล่นไปถึงด่านที่5เนี่ย ด่านที่5เราก็จะได้กรอบมาเป็นกรอบสายฟ้าลักแบบนี้เลย รอบนี้มาเป็นกรอบสายฟ้า คือไอ้ กรอบเนี่ย คือมันวิบวับได้เลยนะ คือมันแบบ ช็อตได้อะ อันนี้ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ บอสมันก็จะเหมือน รอบที่แล้วเลยปะเนี่ย เหมือนก๊อปรอบที่แล้วมาเลย ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยมันก๊อปรอบที่แล้วมาเลย อันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปลงอีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นแนวทางในการผ่านด่านให้เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพยายามจะสรรหาวิธีที่มันง่ายๆที่สุดมาให้เพื่อนๆแล้วกัน แล้วก็จะมีการอัปเดต การแข่งขันคัดเลือกจักรพรรดิหรือการประลองเรียลไทม์เนี่ย เปลี่ยนซีซั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นซีซั่นที่ 16 เรียบร้อย เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ดันก็พยายามไปดันให้มัน ขึ้นมานะ คือมันสามารถได้เพชรโคตรเยอะ ได้เพชรเยอะมากๆเลย เริ่มตั้งแต่เนี่ยลีกเริ่มต้นเนี่ยนะ ก็คือเลื่อนลีกมาก็ได้ 60 60 80 100 150 200 พอมาลีกระดับสูงเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น 300 ละ แต่ผมยังขึ้นไปไม่ถึงผู้เล่น 50 อันดับสูงสุดนะ เดี๋ยวซีซั่นนี้ว่าจะพยายามลองไต่ดู เพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันจะเปลี่ยนไอ้ของรางวัลตรงเนี้ยเป็นหินรีสถานะอุปกรณ์ ผมไม่ค่อยชอบเนาะ ผมอยากได้แค่ หินรีสถานะ อุปกรณ์ตัวนี้ ผมพูดผิด อันถ้าขึ้นเลยกว่านี้มันจะเป็นหินรีสถานะประดับ หินรีประดับ แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นหินรีอุปกรณ์ ผมอยากได้แค่นี้ เพราะว่ารีอุปกรณ์มันโอกาสออกง่ายกว่า หินรีประดับเนี่ยรีไป10ครั้งมันจะออกให้ผมหรือเปล่าไม่รู้ สำหรับกิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิป หอคอยผู้กล้าครับ